สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เย็นนี้จะพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวไปวัดนะคะเพื่อนๆอันนี้คือน้ำยาขนมจีนนะคะ แล้วก็เราจะต้มขนมจีนค่ะ อันนี้เป็นขนมจีนเส้นแห้งนะคะ ก็น้ำก็เดือดแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เป็นเส้นเล็กนะคะไซส์ S นะคะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ วันนี้ก็จะทำขนมถั่วแปบด้วยนะคะเพื่อนๆค้างไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ ลูกชิ้นลงไปนะคะ อันนี้คือน้ำยาคือยายนิดเขาทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ คือ ก็จะใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ มันกระเด็นเนาะ เดี๋ยวยายนิดจะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ กระชายนะคะเพื่อนๆ กระชายคือยายนิดใส่ลงไปเยอะแล้วนะคะ คือมันเหลือไม่เยอะก็เลยใส่ให้หมดเลย ใส่กระชายลงไป ต้นหอมกับผักชีเดี๋ยวก็ใส่ทีหลังนะคะ รอสักครู่ก่อน เย็นนี้ก็จะใส่ลูกโดดลงไปนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าแกงหรือว่าอะไรของยายนิดจะมีแต่ลูกโดดนะคะ ส่วนใหญ่จะมีลูกโดดทุกรายการเลยนะคะเพื่อน ก็ใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็จะกินในลูกโดดนี้นะคะเพื่อน อันนี้ คือเส้นขนมจีนที่ต้มนะคะเพื่อน เราก็จะต้มประมาณสัก10 นาทีนะคะ มันเยอะนะคะ ถ้ามันน้อยก็5 นาที6 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อน เราก็จะเอาไม้กั้นไว้อย่างนี้นะคะ เวลาเขาเดือดเยอะๆ เขาก็จะลงไปข้างล่าง เขาจะไม่ล้นหม้อนะคะเพื่อนๆ เราต้องเอาอะไรก็ได้นะคะ กั้นไว้แบบนี้นะคะ มันจะได้ไม่ล้นลงมานะคะ เวลามันเดือดเยอะๆนะคะ น้ำยาป่านะคะเพื่อนๆ กระชายนี่ใส่ไป ประมาณ3 ขีดนะคะ ใส่เยอะเลยนะคะเย็นนี้จะซอยแบบนี้นะคะ ซอยแบบนี้นะคะ ใส่หมดเลยนะคะ กระชาย ปรุงรสก็มีผงปรุงรสแล้วกับเกลือน้ำปลานะคะเพื่อนๆ แค่นั้นนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ก็จะใส่ผักลงไปนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปก็ มีผักชีกับต้นหอมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใส่พริกทอดลงไปอีก นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ น้ำยาขนมจีนน้ำยาป่านะคะเพื่อนๆทำไปวัดนะคะไปทำบุญด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี ขนมถั่วแปบด้วยนะคะเย็นนี้จะทำขนมถั่วแปบด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆเย็นนี้ก็ ขนมจีนที่จะทำไปวัดนะคะอันนี้คือถั่วงอกนะคะ ถั่วงอกอันนี้คือยายนิดทำเองนะคะเพื่อนๆจะให้ดูนะคะยายนิดทำเองนะคะ เป็นถั่วงอก กล่องนะคะใส่ในกล่อง ทำในกล่องอันนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็คือทำใหม่นะคะอันนี้ก็คืออันนี้ทำเสร็จไปแล้วหนึ่งรุ่นนะคะอันนี้ก็คือ อันนี้เริ่มทำอีกแล้วนะคะ เป็นถั่วงอกกล่องนะคะประมาณ10วันนะคะก็ทิ้งไว้ในกล่องรดน้ำเช้าเย็นนะคะแช่น้ำไม่ใช่รดน้ำนะคะ แช่น้ำเปิดฝาแล้วก็เช้าเย็นนะคะ ก็จะได้ออกมาประมาณนี้ก็งามอยู่นะคะพอใช้ได้นะคะเพื่อนๆก็งามอยู่นะ อันนี้คือจะเอาไปวัดนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนค่ะเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไปทำ ขนมถั่วแปบต่อนะคะที่จะทำไปวัดนะคะอีกเมนูหนึ่งนะคะเพื่อนๆถ้าต่อกันมันก็จะยาวไปเนาะ ขอบคุณนะคะ